วัด <laughs> โอเค ผมปวด เฮดปวดหัว ว้าว ว้าว เอาทั้งสองข้างใช่เหรอโอ้โหแทบหัวจะระเบิดแบบนี้นะครับ ไอ้ที่เขาว่าไม่กงไม่กงไม่กึ๋นหรือมั้ง ไม่กงหรือเปล่า ไม่กงไม่เกรนประมาณนั้นน่ะเนาะ โอเคครับแซบ แล้วก็ปวดหลังตึงๆอ๋อเล่นสัก เวลานอนหรือตื่นนอนครับขอวิธีแก้หน่อยครับ เวลานอนหรือตื่นนอน ขอวิธีแก้นะ แก้ก็แปลว่ากำจัดเนาะกำจัดออกไปแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเป็นอีก ชัดเจนไหมครับ นะกำจัดออกไป ไอ้ที่มันปวดหัวปวดเหตุเนี่ย ไปไกลๆล้างมันไปเลย นี่เขาเรียกว่ากำจัด แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเป็นอีกโอเคนะครับวิธีการครับน้ำ ไม่มีอะไรดีไปกว่าน้ำอากาศ ดื่มอากาศเข้าไป โอเคไหม ดื่มอากาศ <laughs> งงไหมเนี่ยไม่งงเนาะ อ้าวเป็นอากาศกันแล้วกันดื่มอากาศเข้าไปเสร็จแล้วก็สูดอากาศเข้าไปทางจมูก แล้วกลั้นนานๆครับผม แล้วก็ก้ม ก้มมาพร้อมกับมือเนี่ยโกย โกยท้องโกยกดๆนะครับเหมือนโกยดินโกยทรายครับโกยเข้าไปลึกๆมันจะร้าวไปถึงข้างหลังครับผม มันจะไปถึงจุดที่มันปวดนั่นนะครับหลัง โอเคไหม แล้วก็ยืดตัวขึ้นมา ยืดขึ้นมาแอนไป แล้วก็มือเนี่ยตามด้วยครับ กดจมูกโทษขมับครับเนี่ยนวดตามเนี่ยแล้วก็ใส่หัวไม่รู้เป็นลิงนะครับท่านี้ ไปเลยไปเลยไปเลย สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องอย่าลืมนะ สูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆตรงนี้เป็นหลักครับพร้อมๆกับฟังเสียงลุงไปเรื่อยๆเหนื่อยก็ไม่ต้องพักนะครับ ฟังให้ลึกๆเสียงมันเข้าในรูหูให้ได้นะครับ แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยมันไปล้างหัวให้ยังไงว่าเบาหัววิวเลยล่ะครับ เห็นไหม คุณธนาวัฒน์ ได้เรื่องไหม พอใจไหมครับ ได้ความประการใด พิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะครับว่าโอเคหรือ no no หรือโอเคก็ไม่แซบละ โอเคครับจบข่าวครับ